สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาขาย ไอ ดี วันพันแมนนะ พลังรบตอนนี้อยู่ประมาณ หกแสน เอส เอส อาร์ มีทัตสึมากิ ซุปเปอร์ดาร์กชาย แทงท็อป จักรพรรดิเกริว วัคซีนแมน เอส อาร์ โหก็จะมีบอลบอลทองทัศหวาน บิสคิง คมบุ โอเค ตอนนี้ด่านก็ปลดไปถึง สิบสี่ แล้วผ่านทุกด่าน ผ่านหมดเหลือ สิบสี่ รอปลดล็อกเวล อ่า ตอนนี้อยู่ rank rank Diamond นะครับ Diamond ที่ สี่ร้อย อยู่กิลอันดับที่ เก้า ของเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ๋อ ตอนนี้ตกแล้ว เหลือสิบเอ็ดแล้ว แล้วก็นี่ขาย หกร้อย หกร้อยบาท พลังรบ หกแสน เดี๋ยวเปิดตัวให้ดูเลย บอลทองอัพไปกรอบทองแล้ว นี่คือที่เข้าทีมทั้งหมดนี้ อัพอีกนิดหน่อยก็ได้กรอบทองหมดทุกตัวแล้วนะ นิดเดียวเอง เด็กเนี่ยใกล้ละ ทัตสึมากิตัวโกงเลย เอาครับ ขายคุ้มๆ หกร้อย สนใจก็คอมเมนต์ไว้ แล้วก็ทิ้งเฟซมา โอเค